ก่อนที่แฟนจะตีตัวออกห่างให้รีบทำสิ่งนี้นะคะ วันนี้ LadyJu จะมา แบ่งปันแนวคิดนะคะว่าก่อนที่คุณจะมีปัญหาเรื่องแฟนจะตีตัวออกห่างจากคุณนะคะคุณจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ วันนี้คุณต้องเช็คตัวเองว่าคุณ มีความสุขได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า หลายคนค่ะไม่ได้มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณรู้ไหมคนที่ไม่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ในอนาคตแฟนจะหนี ห่างออกจากคุณเนาะ อย่างที่สองค่ะ วันนี้ค่ะ คุณจะต้องรีบให้ตัวเองไปมีความสุขค่ะ ต้องไปมีความสุขนะ ลุกขึ้นมาสร้างความสุขด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณรู้ไหม วันคนที่เขารักกันอะค่ะ เขารักก็เพราะว่า คนหนึ่งมีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์และอีกคนนึงเขาก็มีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์คนสองคนที่มีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาอยู่ร่วมกันแล้วก็มาแบ่งปันมาเติม มันไม่ใช่การเติมเต็มแต่มาแชร์ค่ะ เรามีจนล้น แต่ถ้าวันนี้ค่ะ คุณไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณไม่สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเอง มันจะทำให้ความรู้สึกมันเหมือนภาระค่ะ คุณรู้ไหมภาระมันเหมือนกับ วันนี้ค่ะ เขาจะต้องคอยเป็นความสุขให้กับคุณ เขารู้สึกเหมือนภาระเหมือนวันนี้ค่ะ ถ้าคุณมีใครสักคนที่เป็นภาระสำหรับคุณ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายไหม คุณรู้สึกว่าทำไมมันต้องเป็นหน้าที่ของคุณ คุณอยากจะเบาสบายตัว แต่อีกคนนึงจะต้องมาพึ่งคุณทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องเงินเรื่องงาน คุณนึกออกไหมคะ สิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้มีปัญหาในอนาคต ฉะนั้นจะต้องรีบมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และอย่างที่สามค่ะ วันนี้ค่ะ คุณจะต้องมี passion ค่ะ passion คืออะไร คือสิ่งที่คุณรัก งานที่คุณชอบ และสิ่งที่ ทำให้คุณมีความสุข คุณจะต้องหลงไหลแล้วก็หลงรักมันมากพอ ในงานหรืออะไรก็ได้ค่ะ งานอดิเรกก็ได้ หรืองานประจำก็ได้ หรือความฝันเป้าหมายของคุณค่ะ คุณจะต้องไปอยู่กับมัน คุณเชื่อไหม ถ้าคุณไปอยู่กับมันโดยที่ คุณหลงรัก คุณจะดึงดูดความรักมาค่ะ แฟนคุณต่อให้เขาไป หรือเขากำลังลังเลที่จะรู้สึกเบื่อหน่ายในตัวคุณนะ เขาจะกลับมาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ วันนี้ที่เขาไม่ค่อยใช้เวลากับคุณ เพราะเขาไม่มีความสุข ใครที่อยู่กับละไม่ยอมอยู่กับเรา แปลว่าตรงที่เราอยู่มันไม่มีความสุขค่ะ เพราะมนุษย์วิ่งหาความสุข LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พาตัวเองไปลุกขึ้นให้มีความสุขแล้วก็มี passion เนาะ